สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบสาม นะครับเรามาสรุปผลใน วันที่ สิบเอ็ด กันก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ เจ็ด และก็ แปด สูตรฟันไปที่ เจ็ด และก็ระวังเลขเพื่อนหามเลขพี่น้อง ผล สอง หก เก้า ห้า สอง นะครับในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ แนวทางของสูตรหลักนะครับในวันจันทร์ก็ พลาดทั้ง เด่นสองตัวแล้วก็เด่นสามตัวนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยละกันนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่สี่และก็เก้านะครับสูตรฟันไปที่สี่ ผล สอง หก เก้า ห้า สอง นะครับก็มาที่ เก้า หลักหน่วยบนนะครับ มาตัวรองนะครับตัว เน้นตัวฟันไม่มานะครับ ก็ ในแนวทางวันที่สิบเอ็ดนะครับก็เข้าแค่วิ่งรูดเก้าบนนะครับของสูตรใหม่นะครับ ก็ในส่วนเจาะสองตัวสามตัวแล้วก็สูตรหลักก็ พลาดทั้ง เด่นสองตัวแล้วก็เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับอย่างที่บอกนะครับก็ถึงแม้จะมาแค่วิ่งรูดสิบเก้าประตู ในส่วนของเก้าบนนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของลาวพัฒนานะครับก็ถือว่ายังเดินต่อเป็นงวดที่ห้าติดต่อกันนะครับ แต่ในส่วนของเจาะสองตัวสามตัวพลาดไปนะครับก็ ย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงก็ นำไปใช้อย่างมีสติแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในแนวทางของวันที่ สิบสาม กันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับว่าแนวทางของสูตรหลักนะครับจะกลับมาเดินต่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาช่วยกันลุ้นนะครับว่าแนวทางเราจะเดินต่อเป็นงวดที่ หก ติดต่อกันหรือเปล่านะครับก็ในส่วน ห้างวดติดนะครับที่มานะครับก็จะมาแค่วิ่งรูดนะครับ ในส่วนของเจาะสองตัวสามตัว ก็พลาดทั้งห้างวดนะครับก็เข้าแค่วิ่งรูดสิบเก้าประตูนะครับก็ แนวทางที่สิบสามนะครับ เรามาช่วยกันลุ้นนะครับว่าแนวทางเราจะกลับมาเดินเป็นคู่สองตัวสามตัวหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ ศูนย์และก็หนึ่งนะครับ สูตรฟันไปที่ศูนย์ ชุดคู่ศูนย์นะครับก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะครับ ชุดคู่หนึ่งนะครับก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แล้วก็ หนึ่ง เก้า ชุดสามตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า และก็ สาม ศูนย์ เก้า เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ สูตรคำนวณได้ที่ เจ็ด ศูนย์ และก็สามนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับสูตรฟันไปที่ศูนย์สี่ และก็ศูนย์เก้าชุดคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะครับ สำหรับสี่ชุดหลักนะครับ ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่สามศูนย์เก้า สำหรับเด่นสองตัวนะครับศูนย์และก็หนึ่งนะครับมาชนกระเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่ศูนย์ ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้น สายวิ่งสายรูดนะครับก็ให้เน้นไปที่วิ่งรูดศูนย์ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยรองไปที่หนึ่งนะครับ ก็เน้นไปที่ตัวตัวชนกระเด็นสามตัวไว้ก่อนสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่าเด่นสองตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับก็ย้ำเสมอกันในทุกๆแนวทางนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นก็เน้นไปที่วิ่งรูดศูนย์และก็รองไปที่หนึ่งนะครับ ศูนย์นะครับในสูตรย่อยนะครับชนกันมากกว่าหนึ่งนะครับประมาณ สองสูตรนะครับ สองสาม สูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นไปที่ศูนย์ไว้ก่อนแล้วกันสำหรับ เด่นสองตัวของสูตรหลักนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวผมให้เน้นไปที่ศูนย์สี่ และก็ศูนย์เก้านะครับ ให้เน้นชุดคู่ศูนย์ไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าศูนย์ในสูตรย่อย ชนกันหลายสูตรนะครับแล้วก็ชนมากกว่าหนึ่งด้วยประมาณ สองสาม สูตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมาชนกระเด็นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเพราะฉะนั้น ให้เน้นคู่ที่มีศูนย์ไว้ก่อนนะครับ ก็เน้นไปที่ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์เก้านะครับรองไปที่หนึ่งสี่หนึ่งเก้านะครับ ย้ำเช่นเดิมนะครับว่า สี่ชุดหลักนะครับชุดสองตัวสี่ชุดหลัก ก็ย้ำเสมอนะครับทุกคลิปทุกแนวทางเช่นเดิมนะครับก็ให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับ ตัวเน้นตัวฟันนะครับอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาชุดรองหนึ่งสี่หนึ่งเก้านะครับมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่ศูนย์เก้านะครับ ในส่วนของคู่นี้นะครับคู่ศูนย์เก้านะครับศูนย์ชนกันมากที่สุดในสูตรย่อยแล้วก็ชนกันเด่นสามตัวนะครับ ในส่วนของตัวจับคู่เก้านะครับ ก็ ชนกันในสูตรย่อยนะครับ ก็น่าจะประมาณสักห้าสูตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเก้านะครับมาชนกับเลขกำลังวันของวันพุธนะครับเพราะฉะนั้น คู่ศูนย์เก้านะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวมากที่สุดนะครับ แล้วก็สูตรฟันเป็นชุดคู่สองตัวเม็ดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เน้นไปที่ศูนย์เก้าไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่ศูนย์สี่ หนึ่งสี่หนึ่งเก้าตามลำดับเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับนอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับให้เพื่อนๆระวังศูนย์แปด และก็หนึ่งแปดไปด้วยนะครับ จริงๆในชุดสองตัวนะครับของสิบชุดหลักในแนวทางที่สิบสามนะครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสมาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยนะครับ ตัวจับคู่สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับก็ค่อนข้างชนใกล้เคียงกันนะครับจริงๆก็ ห่างกันประมาณสูตรสองสูตรนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเด่นสองตัวศูนย์ก็หนึ่งมานะครับถ้าคิด ถ้าเด่นสองตัวนะครับของสูตรหลักไม่ มาตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับคิดว่าชุดสองตัวน่าจะอยู่ใน สิบชุดหลักนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนนะครับถ้าไม่ชอบตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับตัวรองนะครับ ก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับดูแล้วก็มีโอกาสมาทั้งหมดนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวผมให้เน้นไปที่สามศูนย์เก้านะครับ ชุดนี้นะครับทั้งสามทั้งศูนย์และก็เก้านะครับในสุดย่อย ชนกันมากที่สุดนะครับอย่างที่บอกว่าคู่ศูนย์เก้านะครับจะเป็นชุดเม็ดเดียวนะครับ ในส่วนของหลักร้อยสามนะครับ มาชนกระเด็นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวด้วยนะครับแล้วก็ ในสุดย่อยนะครับชนประมาณ สี่สูตรนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสมา เป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับแล้วก็ชุดรองนะครับ ให้เพื่อนๆรองไปที่เก้าศูนย์สี่นะครับชุดนี้ เป็นชุดรองของชุดสามตัวนะครับแล้วก็ ศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ก็เป็นตัวรองนะครับเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ ก็ย้ำเสมอเช่นเดิมนะครับชุดสามตัวให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้งสามชุดไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเน้นตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆท่านใดไม่ชอบตัวเด่นศูนย์นะครับก็นำหนึ่งมาแทนศูนย์นะครับ ก็จะได้เก้าหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งเก้า และก็สามหนึ่งเก้านะครับก็จะได้เป็นชุดสามตัว ในส่วนของตัวเด่นหนึ่งนะครับอยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกชอบนะครับชอบตัวเด่นตัวไหนนะครับนำมาปรับเปลี่ยนในชุดสามตัวได้นะครับ แต่ตามสูตรคำนวณนะครับก็ฟันไปที่สามศูนย์เก้าและก็เก้าศูนย์สี่นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ศูนย์นะครับ และก็รองไปที่สาม และก็รองไปที่เจ็ดตามลำดับนะครับ เท่าที่ดูนะครับในแนวทางหลายๆสูตรนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคิดว่าน่าจะมีติดไม่หนึ่งก็สองตัวนะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยชนทั้งเจ็ดทั้งศูนย์และก็สามนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะ มีอยู่ในลาวพัฒนานะครับไม่หนึ่งก็สองตัวนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนาสุดหลักนะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาพลาดทั้งเด่นสองตัวและก็เด่นสามตัวนะครับส่วนตัวนะครับ ผมก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ เรามาต่อที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่หนึ่งและก็เก้านะครับสูตรฟันไปที่หนึ่ง คู่สามตัวสองตัวนะครับนำเด่นสูตรหลักนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับแล้วก็ เด่นสูตรใหม่หนึ่งกับเก้านะครับมาจับเป็นคู่วินสองตัวสามตัว เช่นเดิมนะครับ คู่สามตัวนะครับก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับก็จะได้แค่สามชุดนะครับเพราะว่าสองสูตรชนกันที่หนึ่งนะครับ คู่สองตัวนะครับจะ ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง และก็หนึ่ง เก้านะครับก็จะได้สี่ชุดเช่นเดิมสำหรับคู่สองตัวนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า นะครับให้ไว้สามชุดเช่นเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า และก็หนึ่ง เก้า นะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับหนึ่งและก็เก้านะครับ ในส่วนของสูตรใหม่นะครับค่อนข้างที่จะเลือกยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับมาชนกระเด็นสองตัวของสูตรหลักนะครับ ในส่วนของเก้านะครับอย่างที่ผมบอกว่า เลขประจำวันของวันพุธนะครับก็จะมีห้า แปด เก้านะครับในส่วนของเก้าก็ชนกระเด็น ของเลขกำลังวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันสำหรับเด่นสูตรใหม่นะครับ แต่ถ้าจะเน้นจริงๆนะครับผมให้เน้นไปที่หนึ่งนะครับ ให้เน้นไปที่หนึ่งตามตัวชนกับเด่นสองตัวสูตรหลักนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับในสูตรย่อยนะครับมีชนกันหลายสูตรนะครับ แล้วก็ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับยังไงก็ให้ระวังกันไว้ทั้งหนึ่งและก็เก้านะครับแต่ถ้า จะเน้นจริงๆนะครับส่วนตัวผมก็จะชอบไปที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยน่าจะมีหลาย ชนกันหลายสูตรนะครับ จริงๆหนึ่งตัวชนนะครับก็จะรองแค่ ศูนย์นะครับ ในส่วนของสูตรหลักนะครับ แต่ในส่วนของเก้านะครับในสูตรย่อยชนประมาณ สามสูตรนะครับ สามสี่ สูตรนะครับแต่ก็รองจากหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าค่อนข้างเลือกยากนะครับก็ยังไงก็ระวังกันไว้ทั้งหนึ่งและก็เก้านะครับส่วนตัวจริงๆชอบทั้ง หนึ่งและเก้านะครับเพราะว่าหนึ่งมาชนกระเด็นสองตัวนะครับ และก็เก้าชนกับเลขกำลังวันนะครับ สำหรับชุดสามตัวสองตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันนะครับศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ และก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้าเช่นเดิมนะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับในแนวทางนะครับมีโอกาสนะครับที่เด่นสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับ จะมาเป็นคู่สองตัวนะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่ศูนย์ เก้าและก็หนึ่ง เก้านะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ชุดตัวเน้นตัวฟันของชุดคู่จับวินนะครับก็จะมาชนกับ เด่นชุดสองตัวนะครับของสูตรหลักในสี่ชุดหลักนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้านะครับ เพราะฉะนั้น มีโอกาสนะครับที่เด่นสองสูตรนะครับจะมาเป็นคู่สองตัวนะครับถ้า เพื่อนๆชอบนะครับตามที่สูตรวิเคราะห์ไว้ให้ก็สามารถนำไปพิจารณาแล้วกันนะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่ศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็ศูนย์สี่หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับก็ให้รองไปที่ศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับทั้งลาวพัฒนาสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกนะครับในแนวทางของวันจันทร์นะครับลงเป็นคลิปสั้นให้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็ช่วงนี้เดินทางกลับต่างจังหวัดบ่อยนะครับยังไงก็ ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรใหม่สูตรหลักนะครับทั้งสองสูตรนะครับ จะเดินต่อเป็นงวดที่หกติดต่อกันนะครับแล้วก็มาเป็นคู่สองตัวสามตัวนะครับพอดูแล้วก็มีโอกาสนะครับตามแนวทางที่ผมมีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับทั้งสมาชิกเก่าและใหม่นะครับยังไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนนะครับผมลงไว้ให้แล้วนะครับย้อนดูได้นะครับ ลง พร้อมกันกับลาวพัฒนานะครับ แต่ว่าจะลงก่อนลาวพัฒนานะครับยังไงเพื่อนๆย้อนดูคลิปได้เลยนะครับผมลงไว้ให้แล้วสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนพฤศจิกายนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ